อย่างถ้าทดสอบความรู้ชาวพุทธตามทะเบียนบ้านนิดหนึ่ง ภิกขุมีศีลกี่ข้อ โยมลองตอบมาสักหน่อย227ใช่ไหม หลักฐานทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่งเปิดตัวหนังสือไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ เล่มนี้ รวบรวมจากวินัยปิฎกในพระไตรปิฎกทั้งหมด8เล่ม เล่มที่8เป็นคำแต่งใหม่หมดจะดึงมา7เล่ม ใน7เล่มจะมีทั้งคำพุทธเจ้าและคำแต่งใหม่ ดึงมาเฉพาะคำพุทธเจ้าได้เท่านี้เล่ม นะ ให้คอมพิวเตอร์นับแล้ว ศีลและสิกขาบทของภิกขุที่พุทธเจ้า บัญญัติไว้ทั้งหมดมี 3,328 ข้อ มีใครนั่งนับกันไหม ระดมภิกขุทั้งวัดนับเลย เปิดตั้งแต่เล่มแรกพระไตรปิฎกเล่มแรกนับนับ